Oh no สึนามิกำลังจะมา และนั่นเป็นสึนามิเลเวลสิบซะด้วย ฉันควรทำไงดี รีบวิ่งหนีแล้ว ภาพที่คุณเห็นตะกี้คือภาพของชายหนุ่มรูปงาม เขาโดนสึนามิพัดอย่างรุนแรงและหัวกระแทกพื้น ฟันหน้าเขาหายไปหมดเลยพวกคุณดูสิ ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์พร้อมกันนะครับทำไมทำไมชายหนุ่มคนนี้เขาถึงโดนสึนามิพัด เพราะว่าสึนามิมันมาเร็วมากพี่แล้วเขานั้นหนีไม่ทัน ถูกต้องนั่นเป็นคำตอบของคนที่อ่อนแอ ใช่คนที่อ่อนแอเขาจะพูดอะไรแบบนี้ออกมา เพราะในความเป็นจริงก็คือตัวเขานั้นช้าเกินไปต่างหาก ไม่ใช่สึนามิ หลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่ผมเป็นช่องพัฒนาตัวเองนะครับ ผมไม่ได้เป็นช่องอัดเกมแต่อย่างใด และในวันนี้ผมจะมาสอนคุณวิธีการหนีสึนามิที่ถูกต้องกับเกมที่มีชื่อว่า Escape the Tsunami พร้อมแล้วหรือยังที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นกว่าเดิมทุกวันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หยุดโทษธรรมชาติได้แล้วนะครับ คุณเองต่างหากที่เป็นฝ่ายผิด ถ้าคุณยังเป็นหนึ่งคนที่ยังโทษธรรมชาติอยู่ ผมจะปล่อยให้คุณนั้นไปคุยกับเออปลาบึกริมฝั่งโขง คุณไม่ต้องมาคุยกับผม ช่องนี้เราจะคุยกันแต่เรื่อง positive แล้วก็ <coughs> การพัฒนาตัวเอง โอ้ยคอกู จงดูนี่เป็นขวัญตา เอาละ เรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลย หนึ่ง สอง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  แม่มันไงเดินเร็วขึ้นกว่าเดิม จะเดินเร็วขึ้นถึงหนึ่งร้อยแล้วเอาล่ะคุณเบลคุณเซนเซอร์เออคนที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ยครับ ตัดเขาทิ้งไป จงโฟกัสมาที่ผมคนเดียวลู่วิ่งของผมนั้นเท่กว่าเขาเยอะนะ ดูนี่ ดูความเร็ว ดูความเร็ว ฉันนั้นไม่เหมือนคนก่อนแล้ว เพียงเท่านี้ ผมว่าคุณก็สามารถที่จะหลบสึนามิได้แล้วคุณผู้ชม Look at this ดู Look at this คุณผู้ชมครับสึนามิเลเวลสาม ไหนดูหน่อย ฮ่าฮ่า พวกกระจอกว่ะ เห็นไหมผมบอกแล้ว เลิกโทษธรรมชาติสักที ที่คุณนั้นหนีสึนามิไม่ได้ มันเป็นเพราะตัวคุณเย้สึนามิกำลังจะมาอีกแล้ว สุดยอดสึนามิเลเวลแปดแล้วเหรอไม่สนไม่แคร์ไม่สนไม่แคร์ดูนี่ดูกูแล้วก่อน เป็นไงล่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทุกวินาทีของผมนะครับ มันมีค่ามากๆ เวลาที่เหลือจากการว่าง ผมก็จะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอยู่บนลู่วิ่งนี้ ดูดูเป็นขวัญตา อะไรนะเลเวลแปด กูว่ากูแย่แล้ว เออเออเกือบตายโอ้ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมว่าเราได้อยู่ ผมว่าเราได้อยู่คุณผู้ชมครับ รีบขึ้นมาตรงนี้ เอาละหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนี่เป็นไงล่ะกูเวลสามแล้วหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง let's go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  Alright เดี๋ยวมาแอบตรงนี้ก่อน alright alright สึนามิกำลังมาสึนามิแค่เวลหนึ่งเองเหรอวะงั้นผมลงไปข้างล่างเลยได้ไหม โอเคเร็ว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 มันจะถึงชัยชนะแล้วมึงทำอะไรของมึงเนี่ย Oh my god what the freak bro มันตะกี้แบบกระดูกขากูหัก One win yes Escape Rainbow World เห็นไหมผมบอกแล้วนี่มันโคตรเทพเลยว่ะเขาต้องการหนึ่งถ้วยรางวัลที่กูมีนะครับจัดไปดิ เดี๋ยวดูนะครับว่าเรานั้นจะได้อะไร โอ้ยยังกากโอ้สัตว์เลี้ยงยังกากอันนี้ว่ะคูณสอง speed แบบถาวรในราคาสาม Robux Oh my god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  รอช้าอยู่ใหญ่เหลือแบบคูณห้าไปเลย จีสามสิบเก้า Robux เองโอ้ย กูทาสการตลาด ไม่ไหวหรอกแล้วแบบถาวรด้วยเฮ้ยนายเอามาจากไหนอะหรือว่ามันเป็นลู่วิ่งของคนที่แบบเลเวลสูงเท่านั้น เขาไปหาซื้อมาจากไหนวะเออโอเคโอเคผมเวลสี่ละใช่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 ลู่วิ่งของคุณนะครับมันจะดีมากขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดคุณนั้น level up เว้ยอย่านะอย่าให้กูต้องซื้อ Deadly Treadmill ไม่ต้องหรอกคุณผู้ชมแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วโอ้โหผมแม่งวิ่งเร็วจะจัดเลยว่ะผมบอกแล้วนะครับหยุดโทษธรรมชาติสักทีให้โทษที่ตัวคุณเองนะนี่อะไรสึนามิเลเวลสองกระจอกมากเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดู เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอา win ฟรีๆหนึ่ง win วู้ฮู้ สามารถไปได้เลยไหม ไปได้เลย ธรรมดาที่ไหนนั่นน่ะเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงผมอยากจะเอาแบบวิ่งรอบเดียวถึงเลยอะได้ไหมวะแบบหนึ่งรอบก็ถึงเลยอะเฮ้ยบางทีผมอาจจะไม่ได้ต้องกดซื้อแบบสัตว์เลี้ยงก่อนวะกดซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับเอาอีกหนึ่งตัว Soldier ในดูหน่อยคูณ หนึ่งจุดห้า สวย yes yes level ห้าแล้วลู่วิ่งกูเป็นกรดแล้ว มันยังไงนะในใครคนไหนที่เคยดูถูกฉันว่าฉันนั้นเป็นไอ้พวกวิ่งช้าฉันจะเป็นเหยื่อของสึนามิ Jokes on you ดูนี่ดูความเร็วดูความเร็ว ความเร็วระดับสุดยอดนี้ โอ้โห เฮ้ย สึนามิยังไม่ทันมาเลยอะได้แล้วเนี่ยหนึ่ง win เนี่ยนี่คุณดูนะเว้ย เนี่ย ครั้งเดียว ผ่านชัวร์ๆดูดูดูความเร็วดูความเร็ว Oh my god no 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 รีบขึ้นไป yes yes มาตอนนี้ผมได้สาม win แล้วนะครับไอ้บ้าไหนที่เคยดูถูกผมฉันขอแสดงความเสียใจ ผมมีสาม win เนี่ยผมมีสาม win ทำไมผมถึง unlock ไม่ได้เอ้านี่ไงไปได้แล้วเฮ้ยทำไมตัวกูเดินช้าอย่างวะโอ้พอเปลี่ยนโลกใหม่ปุ๊บกูนั้นกลายเป็นไอ้กากทันทีเลยเหรอรับไม่ได้อืมขอเดินแบบหล่อเท่ก่อนขอฉันฝึกร่างกายก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู หกพันไหนดูหน่อยความเร็ว หกพัน อ๋อ Oh no Oh no นี่มันเดินช้ามาก เอาล่ะระหว่างนี้ฝึกร่างกายก่อน เหมือนน้ำมันจะเป็นลาวาเลยหรือเปล่า เลเวลหก โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำลาวานะแม่งมีภูเขาไฟด้วยว่ะ เจ๋งไปไหนวะ โอเคโอเค let's go let's go let's go เอาล่ะออกกำลังกายออกกำลังกาย สวยงามมากๆ สวยงามมากๆเลย ออกกำลังกาย เฮ้ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ กลัวช่องพัฒนาตัวเอง คราวนี้ถ้าเกิดเราถึงเส้นชัยนะครับ เราจะได้ win มากถึงสอง win เลยทีเดียว นะ สอง win เลยเหรอวะอืมออกกำลังกาย ออกกำลังกาย นี่ระหว่างนี้ ผมกำลังจะเลเวลเจ็ดแล้ว ผมควรที่จะรอไหม ผมควรที่จะรอ ผมควรที่จะรอ มันเสี่ยงเกินไป เดี๋ยวเอาเวลเจ็ดตรงนี้เลยคุณผู้ชม เวลเจ็ด yes yes สึนามิเวลหก มันสูงมากไหมอะ โอ้โหเกือบไปเกือบไปเกือบไปเหมือนกันนั่นน่ะ โอเคโอเคโอเค let's go let's go สู่อิสรภาพ เรียบร้อย ผมได้มาแล้วสอง win อืม easy แล้วนี่ผมสามารถปลดล็อกไข่อะไรได้บ้างวะ ไข่สีแดงแบบ mythic legendary open หนึ่งประ ด็อกเตอร์หุยคูณสามเลยเหรอ เฮ้ยนี่ของดีเลยนะเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย บีซวมตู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 กูว่าไม่ใช่ กูว่าไม่น่าใช่ โอ้โห โอเคโอเค บวกที่สามร้อยบวกที่สามร้อยนี่ แล้วมันจะบวกที่แบบสามพัน แล้วมันจะบวกแบบสามพันเลย เรียบร้อยอ้าวไม่เห็นบวกสามพันเนี่ยแล้วมันคูณสิบไม่ใช่เหรอกูกูโดนเกียนว่ะคุณผู้ชมกูกูโดนเกียนแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรผมพอใจนี่เลเวลตรงนี้อัพแม่งโคตรเร็วอะ โหเวลเก้าแล้ว ไหนดูดิความเร็ว ความเร็วใช้ได้เลยความเร็วอืมระหว่างนี้ออกกำลังกายรอ ออกกำลังกายรอ นี่ง่ายๆเลยคุณผู้ชมเราหลบแบบสองจังหวะนะครับนี่ แล้วก็รอน้ำเหือด ไปได้ เนี่ยสบายละสบายละกูจะกระโดดขึ้นแล้วหนุ่มน้อยโอ้ยสึนามิกำลังมาพอดี เสียใจด้วยออกกำลังกายต่อมาคราวนี้บวกทีละ สามพัน ละผมว่าเนี่ยของจริงแป๊บนึงนะครับถ้าเกิดเราจะไปยังสถานที่ต่อไปเราต้องมี win ถึงสิบห้า win เลยเหรอแต่ผมยังอยากจะได้แบบสัตว์เลี้ยงที่อยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ อย่างนั้นเราฟาร์มสัตว์เลี้ยงก่อนดีไหมเกมนี้มันมีแบบ win คูณสองไหมอะ ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากไง เฮ้ยกูว่ารอบเดียวรอบเดียวไหวไหวไหวเออโอเคโอเครอบเดียวไหวนี่ดูวิ่งกด W อย่างเดียว ผมว่าเราเอาอยู่ รอบเดียวเอาอยู่ ไม่ต้องพักโนการพักรีบขึ้น Yes yes นี่เลย สัตว์แบบหก win เอาแบบ mythic mythic Plague Doctor หายากไหมวะ <gasps> Unreal no way no way guys คูณ สี่จุดห้า เลยอืมบวกที่ เก้าพัน oh my god เร็วเกิน เทพเกินว่ะคชา เทพแบบสาวกรีดไม่ไหวแล้วผมว่ายังไงยังไงเราก็ต้องแบบไปที่ต่อไปแล้วว่ะจริงๆ ผมว่าตัวเรามันเทพเกินไปแล้วนะ คุณผู้ชมคิดว่าเราสามารถแบบ ฝ่าสึนามิไปได้เลยไหมแบบแม่งเทพเกินไปแล้วแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยกลัวไม่เคยกลัวแล้วสึนามิมึงอ่ะกระจอก ไม่เป็นไรไม่ได้กระเด็นไกลขนาดนั้นนะครับสบายอยู่สบายอยู่สบายอยู่มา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 งั้นไปที่ต่อไปเลยวู้ ยังถือว่าเร็วอยู่ไหมตัวผมโอเคยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โอ้นี่ผมถึงโซนสุดท้ายแล้วนะจริงมางั้นออกกำลังกายตรงนี้เพิ่มเล็กน้อยคุณผู้ชม ยืดเส้นยืดสายเพิ่มเล็กน้อยเฮ้ยแต่ว่าถ้วยตรงนี้มันไม่หายไปนะอย่างนั้นเราสุ่มสัตว์ระดับเทพได้เลยดิเอาแบบ exotic ก็แบบ exotic please caveman oh shit เฮ้ยแต่ทำไปเล่นไปแม้แต่ caveman ยังคูณห้าเลยนะถือว่าเยอะถือว่าเยอะถือว่าเยอะมากเดี๋ยวรอฉันก่อนเถอะฉันจะทำการวิ่งเพื่ออิสรภาพ Look at me now แม่งโคตรเท่เลยว่ะทำไมตัวผมมันเท่ขนาดนี้วะกูบอกแล้วช่องกูช่องพัฒนาตัวเองนะครับสำหรับใครคนไหนที่ดูถูกผมว่าเออช่องผมนั้นเป็นช่องไร้สาระนะครับหาสาระไม่เจอ ขอโทษด้วยคุณกำลังดูถูกผมดูนี่ดูความตั้งใจที่ผมมีนี่ซะก่อนนี่เป็นความเร็วที่ทุกคนเห็นแล้วจะต้องอ้าปากค้าง ดูนี่สิบล้านใช่แล้วมันกำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อืมหรือว่าสิบเจ็ด น่าจะเวลเยอะที่สุดในเกมแล้วเปล่าใช่เพราะกูเติม <laughs> เดี๋ยวผมรอให้เอ่อสึนามิรอบนี้มันมาก่อนผมอยากจะรู้ว่าผมนั้นจะเร็วแค่ไหนนะครับเพิ่มที่ สามแสน เค ผมว่าไปได้เลยความเร็วเฮ้ยหนึ่งรอบ ผมว่าเราได้ โอ้ map นี้น่าจะแบบยากน่าดูเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่แอบอ่ะมันแบบ <laughs> ที่แอบมันแปลกๆเนี่ยคุณลองดูที่แอบของ map นี้ดิคือมันเป็นแต่อะไรที่มันแบบ มันไม่ค่อยสูงอ่ะแล้วมันแบบโล่งมากๆเว้ย ใครคนไหนที่วิ่งช้าๆนี่แม่งปวดหัวผมพูดจริง เวลาที่จะแบบคุณจะขอแบบขึ้นที่สูงทีอย่างเงี้ยฮ่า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 เฮ้ยขึ้นไป yes yes let's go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  เอาเป็นว่าผมเคลียร์แล้วแล้วกันเนี่ยผมได้คาวบอยมา mythic สุดยอดเอาตัวนี้ออกใส่คาวบอยไปแทน โอ้ผมแม่งเทพเกินไปแล้วว่ะดูดิวิ่งทีสี่แสนเนี่ยดูลู่วิ่งกูเป็น glitch แล้วเนี่ยทุกคนต่างกรีดร้องนะครับ ให้กับความเท่แล้วก็ความมีเสน่ห์ของผมแม่งสุดยอดแม่งโคตรเท่เลยว่ะกูมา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 เดี๋ยวผมรออัตราการวิ่งที่ห้าสิบล้านนี่แหละเฮ้อจัดไป หนึ่งรอบแบบชิวๆหนึ่งรอบชิวๆ โอ้สบายสบายมาก สบายมากคุณผู้ชม เรียบร้อย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่องพัฒนาตัวเองเล็กๆช่องนี้ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วคุณได้รับแรงบันดาลใจอะไร อย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมเอาไว้ด้วย ผมอยากให้พวกคุณทุกคนนั้นเป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าเดิมในทุกวัน เป็นในเวอร์ชั่นของตัวเองที่เจ๋งกว่าเดิม วันละประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสองหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ถ้าเกิดคุณนั้นพัฒนาตัวเองแล้วคุณได้ต่ำกว่านั้น ผมคิดว่าชีวิตนี้คุณแบบคุณล้มเหลวแล้วแหละ